สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หนูก็จะมา present การใช้โปรแกรม CvET_Frame 1.2 นะคะ เพื่อวิเคราะห์เสาผสมทรัสค่ะ เราจะใช้โจทย์ที่อาจารย์ให้มานะคะ เอามาใส่ข้อมูล เริ่มจาก Control Data ค่ะ Number of Node เราจะมี 10 นะคะ แล้วก็ Number of Element 15 Material Set มี 2 ค่ะ กดโอเค ก็ Node Coordinate นะคะ เราจะใส่ทีละจุดนะคะ จุดที่ 1 x เป็น 1 y เป็น 0 นะคะ แล้วก็จุดที่ 2 x เป็น 5 y เป็น 0 จุดที่ 3 x จะเป็น 0 y เป็น 3 ค่ะ จุดที่ 4 x เป็น 1 y เป็น 3 จุดที่ 5 x เป็น 3 y เป็น 3 จุดที่ 6 x เป็น 5 y เป็น 3 นะคะ จุดที่ 7 x เป็น 6 y เป็น 3 จุดที่ 8 x เป็น 1 y เป็น 3.5 จุดที่ 9 x เป็น 5 y เป็น 3.5 แล้วก็จุดที่ 10 x เป็น 3 แล้วก็ y เป็น 4.5 นะคะ ก็กดโอเค จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ เราก็จะมาใส่ support นะคะ จะอยู่จุดที่ 1 กับจุดที่ 2 ค่ะ เป็น fix ต้องใส่ไป 111 แล้วก็ เรามาใส่ทีละจุดนะคะ เริ่มจากจุดที่ 1 จาก 1 ไป 4 2 ไป 6 3 ไป 4 4 ไป 5 5 ไป 6 6 ไป 7 7 ไป 9 9 ไป 10 10 ไป 8 8 ไป 3 8 ไป 4 แล้วก็ 8 ไป 5 นะคะ แล้วก็ 5 ไป 9 6 ไป 9 แล้วก็ 5 ไป 10 เราจะให้เสานะคะเป็น Material Set ที่ 2 ส่วนทัดนะคะจะเป็น Material Set ที่ 1 ค่ะ จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะใส่ Material Property นะคะ E อาจารย์ให้มานะคะ เราจะใส่เป็น 2 E 7 2 E 7 นะคะ แล้วก็เซตที่ 1 จะเป็นทัดนะคะ เราจะใส่เป็น 1.192 E -3 เซตที่ 2 นะคะ จะเป็นเสา จะเป็น 4.012 E -3 I นะคะ I เราจะให้ค่า I ของเซตที่ 1 เข้าใกล้ 0 มากที่สุดนะคะ เราจะใส่เป็น 1 E -13 เซตที่ 2 เราจะใส่เป็น 1.64 E -5 ค่ะ ก็กดโอเค แล้วเราก็จะมาใส่ nodal load นะคะ nodal load จะอยู่ที่จุดที่ 3 ของหนูก็จะเป็นเลขรหัสนักศึกษาตัวสุดท้ายของหนูจะเป็น 9 ค่ะ 9 คูณ 0.5 ก็จะได้ 4.5 ก็จะมาใส่ x เป็น 4.5 y เป็นลบนะคะ 4.5 จะมีจุดที่ 3 จุดที่ 8 4.5 ก็ลบ 4.5 ก็จุดที่ 7 จุดที่ 9 นะคะ จุดที่ 9 จะอยู่ตรง y เป็นลบ 4.5 ก็จุดที่ 7 x ไม่มีนะคะ จะมีแค่แกน y จุดที่ 7 จุดที่ 9 แล้วก็จุดที่ 10 จุดที่ 10 x ก็จะเป็น 4.5 y ก็จะเป็นลบ 9 ค่ะ แป๊บนึงนะคะ หนึ่ง สอง สาม กดโอเคค่ะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะกด Process Analyze ก็กด Start นะคะ แล้วเราก็จะมาดู Axial Force นะคะ จะได้ประมาณนี้ แล้วก็ Shear Force ได้ออกมาประมาณนี้ค่ะ Bending Moment นะคะ แล้วก็ Reaction ค่ะ Overall ก็ได้ออกมาประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ